ชุดบล็อกสุดคุ้มที่สามารถขันสกรูหัวรูดได้ หรือว่าจะเป็นเกลียวที่หวานๆนะครับก็สามารถขันออกง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยนะครับ แถมยังมีความแข็งแรงที่ทนทานอายุการใช้งานยาวนานถึงลูกหลานเลยทีเดียว วันนี้ผมจะมารีวิวชุดบล็อกที่ซื้อชุดเดียวคุ้มจากทางแบรนด์ PUMPKIN นะครับก็จะรับประกันต่ออายุการใช้งานเลยนะครับขันออกได้จริง จัดเก็บและพกพาง่าย สามารถใช้คู่กับบล็อกกระแทกไร้สายได้ทุกรุ่นเลย อันนี้ผมก็จะมีของทาง PUMPKIN อยู่นะครับและนี่ก็คือชุดบล็อก 25 ตัวชุดของ PUMPKIN ในรุ่น Extreme ซึ่งอัดแน่นมาด้วยฟังก์ชันการใช้งานครบครัน จุดเด่นของเขานะครับก็คงจะเป็นในส่วนของตัวลูกบล็อกโควานาเดียม ซึ่งก็คือมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับ ออกแบบอย่างดี ถนอมหัวน็อต และยังสามารถขันหัวน็อตที่รูดออกได้ถึง 85% เลยนะครับ ซึ่งชุดบล็อกจาก PUMPKIN ชุดนี้นะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียว และสำหรับด้ามฟรีหัวไขนะครับก็ยังมีความพิเศษตรงที่เฟือง 72 ฟัน ก็จะทำให้เรานะครับขันในที่แคบๆได้ดี ปรับไวใช้งานสะดวก ตัวด้ามนะครับมีขนาดที่พอเหมาะจับกระชับมือ ก็จะเหมาะสำหรับงานหลากหลายนะครับ ในส่วนของงานชิ้นนี้นะครับน้ำเข้าไปในตัวชิ้นงานครับจนลูกปืนแตกนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการถอดน็อตออกนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับผมพอเราเปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการประกอบเข้าไปนะครับโดยใช้ชุดบล็อกของทาง PUMPKIN เนี่ยแหละครับผมก็ถือว่าชุดบล็อกชุดนี้นะครับก็เหมาะกับงานหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน DIY งานอู่นะครับก็สามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับสำหรับหลังเลิกงานนะครับเราก็มาทำการทำความสะอาดนะครับในส่วนของ packaging นะครับของเขาก็ดูแข็งแรงทนทานมากนะครับพอเราใส่เข้ากับบล็อกแล้ว ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะครับเพราะลูกบล็อกเขาเข้ากับบล็อกแล้วไม่สามารถที่จะหลุดออกมาง่ายๆนะครับก็หลังใช้งานเสร็จนะครับควรฉีดน้ำมันอเนกประสงค์หน่อยครับเพื่อให้ยืดอายุการใช้งานได้อีกยาวนานมากขึ้นเลยนะครับพี่ๆสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์หรือ PUMPKIN Corner ใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ